ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาหาเงินด้วยการเช็คอินนะคะ ยังไงไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ เข้ามาในเดี๋ยวเออจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สมัครตามที่เห็นเนาะใส่เบอร์โทร แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ เราจะล็อกอินนะเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ แค่ล็อกอินก็ได้แล้วนะคะ ห้าบาทนะคะ ดูนะคะ ถ้าล็อกอิน สาม วันจะได้ ยี่สิบ บาท เจ็ด วันจะได้ สามสิบ บาท สิบห้า วันจะได้ ห้าสิบ บาท สี่สิบห้า วันได้ตองแปดนะคะ แล้วก็ หกสิบ วันได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็ตามนี้เนาะ สายฟรีก็คือมีหน้าที่แค่เช็คอินก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ก็นี่เขามีปฏิทินให้ดูด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ไลน์ เนาะ แอดมินมีปัญหาอะไรติดต่อได้ สายลงทุนก็มีนะคะ แต่แต่ไม่แนะนำนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ ทุกอย่างนะคะ ขอเตือนเลยนะคะ ถ้าสายฟรีแค่ล็อกอินอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ จะมีลงทุนตั้งแต่ สามร้อย ห้าร้อย ไปจนถึงหลักหมื่นเลยอ่ะเนี่ยโครงการมีตั้งแต่หลักพัน สองพัน สามพัน จนหลักหมื่น นั้นก็ขอฝากแอปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.